ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของมุมวิกฤตนะครับ ซึ่งก็จะออกสอบ 1 ข้อนะครับนะ มุมวิกฤตเนี่ยเขาเรียกว่าคือมุมตกกระทบนะครับ มุมตกกระทบนะที่ทำให้ลำแสงที่หักเหเนี่ยอยู่ในทิศทางขนานกับรอยต่อ พูดง่ายๆก็คือนี่นะครับตกกระทบเข้ามาปุ๊บทำให้มุมหักเหเนี่ยมีค่าเท่ากับ 90 องศานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่นะครับ มุมวิกฤตก็คือตรงนี้นะครับ เส้นที่4นะครับ วิ่งไปปึ๊บชนปึ้งนะครับทำให้เกิดมุมหักเหที่แบบขนานไปกับรอยต่อระหว่างตัวกลางนะครับ ส่วนมุมที่มากกว่ามุมวิกฤตเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะทำให้เกิดการสะท้อนกลับหมดนั่นเองนะครับ โอเคเนาะดูซิ นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเราจะใช้สมการนี้นะครับ1เดี๋ยว ผมเขียนให้มันชัดๆนะครับ n 1 sin เซตา1เท่ากับ n 2 sin 90 องศานะครับ เพราะว่ามันเป็นการหักเหแบบ เขาเรียกว่า ขนานกับรอยต่อตัวกลางเนาะก็คือตั้งฉากนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ sin 90 เนี่ยตัดไปได้เลยนะครับ เพราะมีค่าเป็น1เนาะ นะครับ ซึ่ง n 1กับ n 2เนี่ยก็คือดัชนีเขาเรียกว่า ดัชนีของตัวกลาง นะครับ สักอย่างนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ เป็นค่าดัชนีหนึ่งนะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยต้องกำหนดมาให้เราแน่นอนนะครับ ดัชนีหักเหของแสงนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ พอโจทย์กำหนดให้เนี่ย เราก็แทนค่านะครับ แล้วก็หา เซตา1ออกมานะครับ โอเคเนาะ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ที่อาจารย์บอกว่าจะออกก็คือเส้นใยแก้วนำแสงนะครับ เนี่ยเกิดการ ที่ไฟ แสงเนี่ยเขาเรียกว่าวิ่งไปชนนะครับ วิ่งไปชนเส้นใยแก้ว แล้วก็เปลี่ยน เกิดการเขาเรียกว่าสะท้อนกลับหมดภายในครับเนาะ นี่นะครับ ตัวกลางตัวแรกก็คือชั้นนี้นะครับ ตัวกลางชั้นที่2คือตรงนี้ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ จงหามุมวิกฤตเนาะ นี่นะครับ มุมนี้นะครับ ตรงนี้ที่ทำให้เกิดมุมนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเรา ต้องหามุมตรงนี้มาก่อนนะครับเอาง่ายๆโอเคมุมตรงนี้เนาะ มุมตรงนี้โจทย์น่าจะต้องกำหนดมานะครับ โอเคนะครับ พอเราได้มุมตรงนี้เนี่ย เราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า มุมตรงนี้นะครับ มีค่า เท่ากันนะครับ A ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องหา มันไม่ใช่มีค่าเท่ากันนะครับ หามุมนี้มาก่อน เขาต้องการหา GM อะเนาะ เขาไม่ต้องการหาอะไร มีตรงนี้มา เซตา C น่าจะเป็นมุมวิกฤตเนาะ ตัวนี้เขาให้มาเท่าไหร่เนี่ย 23 จุด กี่องศาเนี่ย 23.56 อ่ะ เลขไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอวาดรูปใหม่แล้วกัน เอาตามรูปนี้แล้วกันนะครับ นี่เนาะ โจทย์เขาอยากจะได้จากมุมตรงนี้ มุมเซตาตรงนี้นะครับ โจทย์ที่เขาอยากได้เนาะ แล้วก็มีเซตาตรงนี้ หรือตั้งฉากนะครับ โอเคนะครับ มุมวิกฤตเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นมุมตรงนี้ละกันนะครับ ที่ทำให้เมื่อลำแสงวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตกกระทบด้วยมุมตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดมุมหักเหที่เป็น เขาเรียกว่าขนานกับรอยต่อตัวกลางเนาะ โอเค ซึ่งเราก็จะหาได้จากสูตร sin n1 sin theta 1เท่ากับ n2 เอาจริงๆเราอาจจะเขียนให้อาจารย์ดูก็ได้นะครับว่ามันสูตรมันเป็นยังไงนะครับนะโอเค พอเราแทนค่าปุ๊บเราค่อยตัด sin เซตา2ทิ้งไปนะครับ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็หา sin เซตา1ออกมานะครับ sin เซตา1จะมีค่าเท่ากับ n 2ส่วน n 1จากนั้นนะครับ เราก็เอาเซตาไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น arc sin นะครับ arc sin ของค่า n 2ส่วน n 1ซึ่งเรียกได้ว่านี่นะครับ ตามที่เหมือนกันเลยนะครับ n 2ส่วน n 1เนาะ โจทย์ให้มาเท่านี้เท่านี้ แล้วก็ไปหารกันปุ๊บ 0.92 นะครับ คือค่าของ sin เนาะ เราต้องเอาเซตาไปหา arc sin อีกนะครับ ซึ่งก็นะครับลำบากพอสมควรนะครับ แต่ก็ถ้ามีเครื่องคิดเลขก็ไม่ยากนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมวิกฤตนะครับ